สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้า วันนี้ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้ามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่ต้องการดูดวงนะคะ ซึ่งมีจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ดูครั้งละหนึ่งครั้งละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ สามารถถามได้ทุกเรื่องเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเก้าสิบเก้าบาท ใครสนใจดูดวงก็โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ถึงสิ้นปีเลยนะคะสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด นาฬิกาได้ตำแหน่งปลักเกษตรนะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์หรือดาวศุกร์นั้นนะคะ ครองราศีตุลธาตุลมเพศหญิง หมายถึงคนทำงานในวังผู้ขายเครื่องประดับและของหอม เป็นอาจารย์ศิลปะหรือดนตรี เป็นนักแสดง เป็นคนทำงานธนาคาร เป็นช่างตัดเสื้อเป็นคนที่ทำงานในสถานที่รื่นรมต่างๆ เช่นร้านอาหาร ถ้าเป็นคนก็รูปร่างขาวท้วมเท้าเล็กหน้าแป้น ชอบรื่นเริง เป็นนักรัก มองโลกในแง่ดี ชอบศิลปะและการบันเทิง แต่งตัวสวยมากด้วยกิเลสนะคะ แล้วก็มีศิลปะ มีฐานะทางการเงินด้วยนะคะ รักสวยรักงามด้วยนะคะ ชาวราศี ดาวพระศุกร์นั้นนะคะ ซึ่งต่อไปนี้เราจะคุยถึงสามลัคนาราศีสุดท้าย ก็คือลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีกุม แล้วก็ลัคนาราศีมีนนะคะ สามราศีสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ในวันที่ สิบหก นี้ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาเริ่มกันที่ ลัคนาราศีมังกรก่อนเลยนะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์ของชาวมาราศีมังกรนั้นเป็นปุตตะ เป็นกัมมะเข้าสู่ลาภะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรนั้นนะคะ ถ้าใครจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆในช่วงจังหวะนี้ ก่อเกิดซึ่งลาภผลแต่ว่าเป็นตำแหน่งปลักเกษตร หมายถึงงอนแง่นคลอนแคลนไม่แน่นอนเพราะว่าตรงข้ามกับเกษตร เกษตรหมายความว่ามั่นคงยั่งยืนยาวนาน แต่ปลักเกษตรนั้นหมายถึงว่ามันไม่ค่อยมั่นคง มันงอนแง่นคลอนแคลน ถ้าคุณจะลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆในการงานก็อาจจะได้มาซึ่งการเงินหรือลาภผลแบบเล็กน้อย แบบไม่ค่อยมั่นคง แบบไม่ค่อยจะ มากมายอะไรพวกนี้นะคะ ก็ถ้าคุณคิดจะรอให้ดาวพระศุกร์ย้ายออกจากราศี พิจิกก่อนในช่วงนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะที่ดาวพระศุกร์จะสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะ ดาวพระศุกร์นั้นจะย้ายไปเรื่อยๆถ้าเดินปกติก็ประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะคะแต่ช่วงจังหวะนี้ก็ยังคงเดินปกติอยู่นะคะดาวพระศุกร์ ก็สถิตอยู่ในภพเรือนลาภะของชาวราศีมังกรแต่ตำแหน่งปลักเกษตรเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆก็จะได้มาซึ่งลาภผลแบบเล็กๆน้อยๆยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่หรืออาจจะมีการพบรักนะคะ พบรักกับคนจากที่ทำงานหรือจากสายงานหรือจากการติดต่อหรือจากคนที่มาจากอดีตชาติจากกรรมเก่านะคะแต่ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนยังไม่ค่อยแน่นอนยังไม่รู้ว่าเป็นคู่จริงคู่จรคู่แท้คู่หลอกคู่ลวงหรือคู่ที่ว่าไปไปมามายังไม่แน่นอนนำยังไม่แน่ชัดนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของเอ่อชาวราศีมังกรในเรื่องของความรักใหม่ๆนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะอาจจะมีเรื่องของการที่ทำงานร่วมหุ้นกับคนที่เป็นลักษณะของคนที่เป็นบุตรหลานบริวารอะไรพวกนี้นะคะก็อาจจะทำให้ได้มาไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็รอให้ผ่านพ้นจังหวะนี้ไปก่อนแล้วค่อยเริ่มลงทุนก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรส่วนชาวราศีกุมนั้นดาวพระศุกร์เป็นพันธุแล้วก็สุภะเข้าสู่พิจิกกัมมะก็หมายความว่าการงานของชาวราศีกุมในช่วงจังหวะที่ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกได้ตำแหน่งประเกษตรนั้นในเรื่องของการงานเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะทำ เ, เรื่องพันธุทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะรถยนต์หรือภายในสำนักงานภายในโรงงานภายในร้านค้าภายในบริษัทอาจจะเป็นพนักงานประจำอาจจะเป็นพนักงานแบบรายวันชั่วคราวหรืออาจจะเป็นพาร์ทไทม์ไลฟ์แบบเป็นลักษณะทำในครัวเรือนไลฟ์สดขายมาซื้อไปไลฟ์สดอะไรพวกนี้นะคะ ก่อเกิดเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองเรื่องของความสุขความเจริญรุ่งเรืองแต่มันก็แบบประมาณไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่เพราะว่าดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งปลักเกษตรในภพเรือนกัมมะนั่นเองนะคะ ถึงคุณจะทำงานอย่างไรก็ตามนะคะแต่อย่างไรก็ตามมันก็ ก็ไม่ค่อยแน่นอนไม่ค่อยจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันงอนแง่นคลอนแคลนรอให้ คุณ ผ่านพ้นช่วงจังหวะนี้ไปก่อนแล้วคุณจะได้ก่อเกิดเรื่องของลาภผลประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะในช่วงที่บรรยายเข้าสู่ราศีธนูในภพเรือนลาภะนะคะให้พ้นจังหวะปลักเกษตรไปก่อนดาวพระศุกร์จะสถิตอยู่ในภพเรือนราศีพิจิกประมาณหนึ่งเดือนเต็มนะคะก็บางครั้งก็อาจจะไม่เต็มเดือนบางครั้งก็อาจจะเกินเดือนไปนิดนึงก็ประมาณเดือนหนึ่งประมาณนี้นะคะดาวพระศุกร์ช่วงจังหวะนี้ก็ยังคงเดินปกติอยู่นะคะ ส่วนราศีสุดท้ายนั้นก็เป็น ลัคนาราศีมีน ซึ่งลัคนาราศีมีนนั้นก็มีดาวพระศุกร์เป็นสัจจะเป็นมรณะเข้าสู่สุภะสัจจะหมายถึงการติดต่อสื่อสารการพูดจาเจรจาการเดินทางระยะใกล้การทำงานในโลกของโซเชียลมีเดียการ ซื้อมาขายไปไลฟ์สดอะไรพวกนี้และก็อาจจะเป็นลักษณะของการงานที่อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางไกลเรื่องของการทำงานเป็นเคสเคสจบเป็นเรื่องเรื่อง จบเป็นโครงการหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเกี่ยวกับประกันชีวิตอะไรพวกนี้ ก่อเกิดเรื่องของความสุขความเจริญความรุ่งเรืองแบบไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่เพราะได้ตำแหน่งปลักเกษตรนะคะยังไม่ค่อยเจริญรุ่งเรืองรุดหน้าเท่าที่ควรยังงอนแง่นคลอนแคลนยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนนะคะเพราะว่าประเกษตรนั้นก็ตรงข้ามกับเกษตรเมื่อเกษตรคือความมั่นคงความเข้มแข็งความยั่งยืนยาวนานประเกษตรก็ตรงข้ามกันก็หมายความว่างอนแง่นคลอนแคลนไม่แน่นอนแล้วก็ ไม่ก้าวหน้าสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกและตำแหน่งประเกษตรนะคะ ก็รอให้ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูก่อนหลังจากประมาณหนึ่งเดือนนี้นะคะ แล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเรื่องการงานมากกว่าเดิมนะคะก็อดทนนิดหนึ่งหนึ่งเดือนเร็วแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะแป๊บแป๊บก็หมดแล้วหนึ่งเดือนมันเร็วมากในช่วงจังหวะนี้อย่าไปคิดอย่าไปอะไรหวังอะไรมากมายนะคะแต่ถ้าใครสนใจจะดูดวงนะคะในช่วงจังหวะนี้โปรโมชั่นพิเศษจนถึงสิ้นปีเลยนะคะสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก้าสิบเก้า บาท แอดไลน์เลยนะคะตามที่ให้ไว้หรือโทร ศูนย์ เก้า สาม หก ห้า หนึ่ง แปด เก้า ห้า หนึ่ง ได้เลยนะคะจองวันเวลาคิวไว้นะคะดูให้ได้ประมาณหนึ่งคนต่อหนึ่งชั่วโมงนะคะถามได้ทุกเรื่องราวที่สนใจนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ